ครับกลับมาสู่โลกผ่าโลกปาฏิหาริย์กับผมอาจารย์ธาดานะครับ เมื่อกี้นะครับคลิปที่ว่าของกดจุดหยุดโลกด้วยพลังคริสตัลว่าวันอาทิตย์ที่ 22 ผ่านมาแล้ว แต่จริงคนล้นนะครับยังไงก็โทรไปคุยกับอาจารย์หญิงนิชาพัฒน์นะครับว่ามีคอร์สเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะตอนนี้คนล้นหลามนะครับ ติดต่ออาจารย์หญิงโดยตรงนะครับ และทีนี้เมื่อกี้มีถามมาว่าทัวร์พม่าพระธาตุอินแขวน 4 วันนะครับ 3 คืนนะครับไปแน่นอนนะครับเขาไปอะไรกันบ้างเจดีย์ชเวดากองพระราชวังบุเรงนอง เทพเจ้าทันใจที่อธิษฐานได้ขอได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ตลาดสกอตมาร์เก็ต กินเป็ดปักกิ่งกุ้งแม่มังกรกุ้งแม่น้ำหงสาวดีนะครับและแน่นอนพระธาตุอินแขวนนะครับสวยงามที่สุดราคา 17,000 บาทไม่รวมเสลี่ยงที่บางคนเดินไหวนะครับ2 กิโลก็เดินขึ้นไปบางท่านเดินไม่ไหวก็อีกเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับไปวันที่ 22 นะครับ 22 23 24 กรกฎาคมนะครับสนใจก็โทรมาที่มือถือผมนะครับ 086 นะครับ538 08 0875182299 ลืมเบอร์ตัวเอง นะครับอีกทริปหนึ่งอันนี้ไกลนิดนึง นะครับไปที่ศรีลังกา 6 วัน 4 คืน 27,000 นะครับ 11 ถึง 16 สิงหารายละเอียดอย่างไรนะครับจะยาวมากผมจะเอาไว้ที่เว็บปาฏิหาริย์ .com ของผมนะครับท่านผู้ชมสามารถติดต่อนะครับพูดคุยได้ทุกช่วงรายการนะครับตอนนี้ก็ส่ง SMS มาคุยกัน 4642605 นะครับและสิ่งดีๆที่ผมจะบอกวันนี้ก็คือหนังสือเล่มนี้ออกแล้ว นะครับบางทีบางช่วงขาดตลาดเพราะอะไรนะครับเขาบอกว่า นะครับทีมงานเทพพยากรณ์โดยอาจารย์นีสุริยะเทพให้เลขมงคลดังมากนะครับไปหาซื้อตาม แผงหนังสือทั่วไปนะครับเพราะว่าผมอ่านไม่ได้เดี๋ยวเลขเคลื่อนตามเขาว่ากันนะฮะให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะครับให้ดูนะครับให้ดูนะครับเลขเคลื่อนนะครับเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะครับว่าเป็นเลขมงคลเข้ากัน บางเล่มนะครับเข้ากัน4งวดซ้อนนะครับเลขมงคลผมพูดไม่ได้เดี๋ยวเลขเคลื่อนนะครับไปหาซื้อตามแผงหนังสือนะครับพลังเทวะโดยอาจารย์เล็กสุริยะเทพและอาจารย์เล็กก็บอกบุญมานิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับเขาบอกว่า มีโชคแล้วต้องหมั่นทำบุญทำกุศลให้มากนะครับในบางท่านบอกว่าอยากได้ของที่ระลึกนะครับที่เกี่ยวกับเทพองค์เทวะนะครับก็มีนี่นะครับองค์พระศิวะของอาจารย์เล็กสุริยะเทพฝากผ่านมาเฉพาะรายการผ่าโลกปาฏิหาริย์จาก299 บาทเหลือเพียง99 บาทโทรไปหาอาจารย์เล็กเองนะครับไม่เกี่ยวกับผมอาจารย์ธาดา 0858010755 0858010755 นะครับมี4สีนะครับตามธาตุดินน้ำลมไฟเป็นรูปองค์พระศิวะนะครับดูสวยงามมากด้านหลังเป็นโอมนะครับเป็นโอมต่างๆนะครับและมีงานบุญงานใหญ่งานหนึ่งซึ่งวันนี้เจ้าภาพที่จะบอกบุญมานะครับบอกว่ามีโชคแล้วต้องหมั่นทำบุญนะครับขอย้ำไปหาซื้อนะครับหรือถ้าอยากจะได้แบบตรงๆเลย 1900 22069 ของเทพทีมงานเทพพยากรณ์อาจารย์นีสุริยเทพนะ1900 222 069 เป็นผู้คิดคำนวณเลขมงคลเหล่านี้นะครับ วันนี้นะครับงานบุญใหญ่นะครับหลังจากที่เราได้โชคได้ลาภแล้วก็ไปทำบุญกันดีกว่า เราได้พบกับกลุ่มตัวแทนหนึ่งซึ่งมีการใหญ่มากนะครับและตอนนี้มาอยู่ข้างๆผมนะครับเขาชื่อว่ากลุ่มนะครับชมรมประชาชนคนชาวพุทธผู้รักผืนแผ่นดินไทยโอ้โหงานยาวเลยนะครับแล้วก็ร่วมกับของชมรมอาจารย์เล็กนะครับชมรมของอาจารย์เล็กชื่อว่าชมรมพุทธเทวธรรมนะครับตอนนี้จะเป็นไปเป็นมาอย่างไรกับชมรมนี้เดี๋ยวต้องถามคนข้างๆนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ธดาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สองท่านชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพลศครับพลศเฉลิมแสง
พลศผมก็คงเป็นเมลีแล้วมั้ง
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วคุณอะไรครับ
ดลวัฒน์ครับ
ดลวัฒน์นะครับ
ครับ
ทีนี้ความก่อนที่จะเข้าถึงโครงการที่เราจะทำบุญกันใช่ไหมครับ
ครับ
ชมรมอะไรประชาชนคนชาวพุทธผู้รักผืนแผ่นดินไทยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
คือชมรมเนี่ย
ชื่อยาวๆเหมือนกับชมรมทางการเมืองเลยนะเนี่ย
ครับ ครับผมคือชมรมเนี่ยเรา ก่อตั้งขึ้นมาด้วยเห็นแก่ประโยชน์ของบ้านเมืองก็หวังว่าบ้านเมืองเราเนี่ยที่เป็นคนพุทธส่วนใหญ่ ควรจะได้รวมตัวกันในขณะที่บ้านเมืองมีปัญหาเกิดความแตกแยก แล้วก็เกิดเรื่องราวที่ค่อนข้างจะน่าวิตกกังวลชาวพุทธก็ควรจะรวมตัวกันปฏิบัติธรรมรำลึกถึงบรรพชนที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้ชาติบ้านเมือง แล้วก็รวมตัวกันไปปฏิบัติธรรมที่ท่านบอกว่าจะไปโน่นไปนี่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเราเห็นด้วยเลยแบบเนี้ย
ครับ
คือดีกว่าจะไปทะเลาะวิวาทลบราฆ่าฟันกัน คือหันหน้าหาพระหาเจ้ารำลึกถึงผู้ที่ได้ทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองเราท่านก็คงจะได้ อย่างน้อยก็คือว่ารำลึกถึงพระคุณท่านก็จะเป็นกุศลส่วนหนึ่งที่ชาวพุทธเราเน้นเรื่องความกตัญญูรู้คุณเรื่องความมีไมตรีเมตตาธรรมต่อกัน
พอ
ตรงนี้ครับ
ผมถึงคิดถึงนะครับถ้าเกิดเรื่องของกตัญญูคือรู้คุณ คิดถึงกษัตริย์ไทยนะไม่ใช่ผมคนเดียวนะท่านผู้ชมทางบ้านก็คงคิดถึงนะครับ
ครับ ครับ
นิดนึง SMS มา 4642605 นะครับพูดคุยทั้งช่วงรายการนะครับแล้วก็ถ้าเกิดช่วงต่อไปเปิดสายก็จดไว้เลยครับ 023120421 นะครับผมจะคิดถึงท่านผู้ชมคงคิดถึงด้วยพระเจ้าตากสินนะหนึ่งกู้ชาติครั้งที่สองพระนเรศวรกู้ชาติครั้งที่หนึ่ง
ครับ ครับ ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องฮะ
เราจะทำอะไรเกี่ยวกับ องค์กษัตริย์หรือองค์พุทธอะไรตรงนี้นะครับ
คืองี้ชมรมเนี่ยเราเห็นว่าเมื่อความรักชาติเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ความเป็นชาวพุทธเราเนี่ยนอกจากเราระลึกนึกถึงพระคุณพุทธเจ้าแล้วเนี่ยแผ่นดินเกิดเนี่ยเราต้องให้ความทดแทนเราต้องทำหน้าที่ในฐานะทายาทความเป็นชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยเรื่องพวกนี้ทางชมรมประธานชมรมและกรรมการได้เห็นว่าเราน่าจะรวมตัวกันเพื่อเผยแพร่ข้อมูลบางอย่างเช่นจะสืบทอดเจตนารมณ์อุดมการณ์ของบรรพชนที่เป็นพระมหากษัตริย์ในอดีตที่ท่านได้กอบกู้ชาติบ้านเมืองไว้ ถึงกับวันนี้อยากมาขอโอกาสท่านอาจารย์ธาดาได้เล่าบอกว่าทางประธานชมรมกรรมการชมรม
ครับ
ได้รวมตัวกันว่าน่าจะได้มาเผยแพร่แนวคิดว่าเราจะร่วมกันหล่อพระบรมรูปขององค์พระองค์ดำหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านเพื่อให้พวกเราได้รำลึกนึกถึงพระคุณท่านได้ปฏิบัติธรรมถวายพระองค์ท่าน ได้ร่วมกันสวดมนต์และก็ได้ร่วม อธิษฐานจิตส่วนหนึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราที่ เป็นประชาชนรุ่นปัจจุบันเนี่ยได้ เรียกว่ารับพลังจากพระองค์ท่านเพื่อจะได้กอบกู้ชาติบ้านเมืองนำความสงบนำความสุข นำแผ่นดินของเราให้ร่มเย็นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับในอดีตที่พระองค์ท่านได้ทำมาแล้ว
ครับผม
เรื่องพวกนี้ทางผู้ใหญ่ได้วางแผนได้คิดกันอยากเชิญชวนพี่น้องท่านที่ชมรายการนี้อยู่ให้มามีส่วนร่วมกับพวกเราจะมากจะน้อยจะอะไรยังไงเนี่ยเราจะมีเบอร์โทรขึ้นเราจะมี
086นะครับด้านล่างเลยครับ368นะครับ2588
ครับ
081 499 5382 ใช่ไหมครับ
ครับนั่นเบอร์ติดต่อ
ครับผม
ประสานงานว่าจะทำยังไงใครจะมีส่วนร่วมยังไงเราคิดว่าในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกัน เมื่อทางจุดศูนย์รวมเราก็รู้ครับจุดใหญ่ในอดีตที่สามารถที่จะ เป็นที่พึ่งที่หวังได้พระมหากษัตริย์ในอดีตเนี่ยพวกเราก็จะร่วมกันระลึกถึงพระองค์ท่าน เพื่อที่จะนำความสงบสันติสุขมาสู่ประชาชนมีพลังมีกำลังใจในการต่อสู้ ทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยกลับคืนมาในสภาพเดิมรายละเอียดเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลทางหลังไมค์หรือว่าท่านมาสอบถามอะไรเงี้ยเราก็จะได้พูดคุยกัน
อ๋อผมหลังไมค์คงจะเป็นเรื่องว่า
ครับ
บูชาแล้วส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะมีของที่ระลึกอย่างเช่นได้พระได้อะไรนะครับ
อ๋อใช่ครับใช่ฮะใช่ใช่ใช่
คงจะต้องมีเรื่องรายละเอียดตรงนั้น
ใช่ครับ เราจะมีของสมนาคุณให้เราจะมีพิธีการเช่นอัญเชิญดวงพระวิญญาณวิธีการปลุกเสกที่ถูกต้องมีพราหมณ์เข้ามาร่วมมีพุทธเข้ามาร่วมพิธีการก็ต้องทำให้สมพระเกียรติ
นะครับ ก็เลยต้องมาเข้าร่วมกับชมรมของอาจารย์เล็กชมรมพุทธเทวธรรมใช่ไหม
นี่ต้องขอบคุณอาจารย์เล็กเลยท่านได้เมตตาอย่างมากท่านเป็นพิธีการเป็นเจ้าพิธีใหญ่
นะครับ ครับ
ที่เราจะต้องปรึกษาท่านทุกเรื่องที่ทำ
ผม ถามตรงๆอีกประการหนึ่งก็
ครับ
จะคิดถึงพระนเรศวรตอนปางเขาเรียกท่าตรงประกาศอิสรภาพตรงนี้นะครับหลังน้ำที่ทักษิโณรสใช่ไหม
อ๋อครับ ครับทักษิโณทกนะฮะ
ทีนี้ เกาะกระแสหนังหรือเปล่า
ไม่เลยเรื่องนี้เป็น
นะครับบางท่านว่าเกาะกระแสหนังหรือเปล่า
คือความที่เป็นคนไทยเนี่ยนะเราบอกว่า ชาวพุทธเราเนี่ยเกาะกระแส ไอเขาเรียกว่าอะไรเศรษฐีนวโกฏหรือเปล่า
ใช่
เกาะกระแสศิวลีหรือเปล่าเกาะกระแสองค์นั้นไม่ใช่
จตุคามหรือเปล่าช่วงนั้น
เลยครับความเป็นชาวพุทธเราเนี่ย
นะครับ
มันอยู่ในสายเลือดอยู่ในความรู้สึกนึกคิดเลยว่าเราจำเป็นจะต้องมีความกตัญญูรู้คุณถึงเวลาหนึ่งชาติบ้านเมืองวิกฤตเนี่ยนะฮะ เรานึกถึงใครอะไรไงไม่ได้ในอดีตเนี่ยเราต้องนึกถึงท่านที่มีพระคุณนึกถึงท่านที่ได้ทำหน้าที่ปาฏิหาริย์อย่างยิ่งใหญ่ไว้ นึกถึงคนที่มากอบกู้พระนเรศวรท่านเนี่ยนะเรารู้ว่าตำนานพระองค์ท่านเนี่ยเป็นถึงกับมีเขียนไว้ในผนังโบสถ์ในอยุธยาว่าเป็นพระนารายณ์อวตารลงมาปัดเป่าความทุกข์ยากความ วิกฤตในชาติบ้านเมืองหลอมรวมจิตใจคนให้เป็นนักสู้ทหารพระองค์ท่านมีน้อยนิดแต่ว่าสามารถสู้กับพม่าได้เป็นมากมายหลายสิบเท่า
และตอนนั้นเราเป็นเมืองขึ้นเขาด้วย
แล้วก็ได้ชัยชนะด้วย
ครับ
นี่คือสิ่งที่คนไทยมีความภาคภูมิใจและอยากสืบสานเจตนารมณ์อุดมการณ์ของพระองค์ท่านไว้ให้อยู่ในสายเลือดพวกเราทุกคน คณะกรรมการชุดใหญ่จึงได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาอยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมของพวกเราที่ทำเรื่องนี้
ทำอะไรอะทำอะไรเข้าประเด็นเลยป่ะ
คือเราจะ ประเด็นคือว่าเราจะร่วมกันเนี่ยให้เชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมรอพระบรมรูปนะเท่าพระองค์จริงในปรางที่เรียกว่าปรางชนะไพรี
อื
นะปรางที่เรียกว่าชนะศัตรูเอง
ม ครับผม
การประกาศอิสรภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเราดูภาพยนตร์ก็เห็นว่า เรียกว่าพระราชบิดาเนี่ยไม่เห็นด้วยทรงวิตกกังวลเรื่องนี้ ว่าเราจะเอาอะไรไปสู้แต่ว่าพระองค์ท่านได้ไปศึกษาไปอยู่ได้ไปล้วงตับพม่าก็ว่าได้ไปเห็นไส้พุงพม่าหมดไป
ศึกษาวิชาตำราพิชัยสงครามเขาแล้ว
เรียกว่าได้รับเรียกว่าพระเมตตาจากผู้ชนะสิบทิศก็ว่าได้ถ่ายทอดทุกอย่างเลยรู้ว่าจะชนะยังไงจุดอ่อนจุดแข็งพม่าตรงไหน
ความรู้ บุเรงนอง
จึงกล้าประกาศหลั่งน้ำทักษิโณทกนี่คือความรอบคอบนี่คือพระปรีชาญาณนี่คือพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านที่พวกเราที่เป็นเรียกว่าพระสงฆ์นิกรในที่เกิดมาใหม่เนี่ยผมยังนึกเลยว่าพวกเราอาจเป็นทหารในอดีต ที่เคยสู้รบเคียงบ่าเคียงไหลกองทัพพระองค์ท่านมาแต่ถึงวันนี้ถึงเวลาต้องกอบกู้ชาติกอบกู้ความแตกแยกที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่คณะกรรมการของชมรมได้ตั้งใจได้มาขอความอนุเคราะห์อาจารย์ธาดาว่าอยากเผยแพร่แนวคิดนี้ผ่านเวลาของท่านในวันนี้
ครับ ครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็จะไปไว้ที่ไหนอ่ะโอ้สูงเท่าไหร่ยังไงขอโทษด้วยขอนิดนึง
อ๋อ คือ อันดับแรกเลยว่าเรา
รู้สึกว่าจะมีภาพสเก็ตมาแล้วเนาะ
ครับเราจะหล่อเท่าพระองค์จริง
ครับ
หรือว่าแล้วแต่ว่าคณะกรรมการจะวางกันว่าอาจจะโตนิดหนึ่งใหญ่หน่อยนึงให้สมพระเกียรติพระองค์ท่าน แล้วก็สถานที่เนี่ยเรากะว่า
อยุธยา
จะไปคือมันจะมีฝั่งธนเนี่ยนะจะมีพุทธมณฑลสาย3สาย4นะฮะคนไปไหว้พระพุทธมณฑลตรงนั้นนะปฏิบัติธรรมสมาธิในฐานะชาวพุทธเนี่ย
อ๋อครับผม
เราก็คิดว่าน่าจะแวะมาตรงสถานที่ที่เป็นอนุสรณ์สถานที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่อาจจะเป็น เรียกว่านอกจากพระองค์ท่านแล้วเนี่ยอาจจะมีพระรูปของสมเด็จพระนเรศ ของพระเจ้าตากสินหรือว่าของเทพองค์อื่นๆให้ครบองค์ใหญ่เลยอาจจะเป็นสถานที่เรียกว่าเป็นอาคารเป็นเทวาลัยที่เราจะทำมาให้ดูศักดิ์สิทธิ์ให้ดูมีความเข้มขลังให้ท่านไปแล้วได้รู้สึกว่า ได้เข้าไปสู่บรรยากาศของความศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่อย่างนั้น และเรื่องนี้เรื่องเป็นเรื่องละเอียดอ่อนรายละเอียดที่จะได้มีดูกันอย่างเต็มที่คณะกรรมการจะได้ดูแลเรื่องนี้มีอาจารย์เล็กจะได้ให้คำปรึกษา
ครับ ครับผมเดี๋ยวพี่ดลวัฒน์นี่เกี่ยวข้องกับ ชมรมประชาชนคนชาวพุทธรักแผ่นดินยังไงครับ
คือผมเป็นสมาชิกที่รู้สึกในส่วนตัวมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระนเรศวรมาตั้งแต่ต้นแล้ว พอได้ทราบรายละเอียดหรือแนวคิดอะไรต่างๆของทางชมรมนี้ก็ยินดีที่จะมาร่วมเป็นขอเพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งในที่จะ กระทำตรงนี้ให้สำเร็จผมมีความรู้สึกว่าผมได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่แล้วครับผม
ครับผมลองดูนะครับเขาทางชมรมเขาได้ฝากคลิปวิดีโอมานะครับเปิดคลิปเลยครับเปิดคลิป
ตายบ้านเมืองเสียหายเกือบหมดละชาวไทยสลบเพราะพวกพม่าราวี
ปรากฏการณ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก เปิดตำนานครั้งแรกครั้งยิ่งใหญ่ สยามประเทศสูญสิ้นเอกราชแผ่นดินทุกระทม ประชาชนแตกแยกเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะกอบกู้ไว้ได้ มหาเทวะแห่งสวงสวรรค์พระนามศิวเทพหรือพระอิศวรเทวะผู้ทำลายอธรรมและมายามิอาจทรงนิ่งเฉยด้วยความผูกพันต่อมนุษย์โลกพระองค์จึงทรงอวตารลงมาในภาพขององค์กษัตริย์ไทยทรงพระนามว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกษัตริย์แห่งสงครามผู้เกรียงไกรผู้จัดสร้างได้ระลึกถึงคุณงามความดีและบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์จึงจัดสร้างพระรูปเท่าองค์จริงชนะศึกสังเวยเทพพยดาเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณครั้งยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงกอบกู้แผ่นดินสยามประเทศให้เป็นเอกราชเท่าทุกวันนี้จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มีส่วนร่วมในงานครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โทร 081-904-2124 086-368-2588 หรือ 02-888-7203 ชนะไพรีมีชัยตลอดชีพ
คุณยิ่งใหญ่เหลือแสนพระนเรศวร
ครับ
ยิ่งใหญ่ฮะปางชนะไพรี
นะครับ ปางชนะไพลี
ครับ
ก็เกี่ยวข้องกับมีองค์พระศิวะมาช่วยนะครับตรงนี้
ใช่ครับ
เขาเชื่อกันนะฮะว่าทางพราหมณ์ว่าเป็นองค์พระศิวะมาอวตารพระนารายณ์อวตาร
อ๋อครับผม ก็นั่นคือเทพผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
ที่เรียกว่าแบ่งภาคลงมาเพื่อช่วยเหลือแผ่นดินของพุทธศาสนา เราถือว่าพระศิวะเนี่ยพระองค์ท่านได้เป็นเทพที่ได้คุ้มครองปกป้อง พระปกป้องพระสงฆ์ในศาสนาพุทธปกป้องพระพุทธเจ้าคำสอนพุทธองค์ให้พี่น้องชาวพุทธได้ปฏิบัติธรรม นี่คือส่วนหนึ่งที่เราจะมีตำนานว่าพระนเรศวรเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของมหาเถรคันชอง
ใช่
เป็นนักปฏิบัติธรรมถึงขนาดว่าท่านได้เวลาจะออกศึกเนี่ยมันจะมีคาถาพระหุงนะฮะ คาถาต้องสวดคาถาก่อนพระองค์ท่านเนี่ยมีจิตใจสามารถที่จะสื่อสารกับช้างทรงได้ นะ
พระมหาเถรคันฉ่องนี่เป็นอาจารย์ของบุญเรงนองด้วยนะ
สามารถ เป็นอาจารย์บุเรงนองด้วยแต่ว่าได้ทรงโปรดทรงมีเมตตาต่อพระองค์ดำอย่างมากทีเดียวถ่ายทอดสรรพวิชาทั้งหมดให้เลย
ครับ ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราที่เป็น ข้าราชบริพารเป็นชาวบ้านเป็นพระสงฆ์นิกรเนี่ยก็ได้แต่ชื่นชมพระบารมีท่านเราสืบสานเจตนารมณ์การของชาติบ้านเมืองเราไว้
เมื่อกี้ผมเห็นว่าขึ้นรูปแล้วองค์ใหญ่กว่าองค์จริงคนจริงนะเพราะเห็นคนจริงอยู่ข้างล่างเพราะว่าองค์ใหญ่กว่าคนจริงเท่าตัวหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็ใกล้เสร็จสำเร็จแล้วนะครับ
คือจะให้สมพระเกียรติเลยทำให้สมพระเกียรติเลยทีเดียวท่านไปเห็นเนี่ยจะดูแบบดูสง่างามดูเคร่งขรึมดูมีความจริงจัง
ครับผม
ดูแล้วศักดิ์สิทธิ์อ่ะเห็นมาแล้วขนลุกเลยแล้วกันอ่ะ
ครับ ครับผม
ในภาพเนี้ย
แล้วก็มีของที่ระลึกนะครับซึ่งมีมากมายหลายรายการนะครับลองไปพูดคุยนะครับ088
ครับ
368ใช่ไหมฮะ2588นะครับด้านล่าง
ครับ
0814995382นะครับเวลาก็ใกล้งวดมาฝากพี่พระรถโอ้โห
ครับ
นะชื่อยากดีจัง
คืองี้ชื่อผมเนี่ยแปลว่าผู้ให้พลัง มาจากภาษาบาลีว่าพลทะพลโท
ก็เลยมา แล้วพี่เป็นนี่เลยไหมเป็นประธานหรือ
ครับ คือ ไงผมเนี่ยเป็นเลขาชมรม
ใช่ไหม เลขาชมรม
ใช่ครับ
ผมเห็นเนี่ยพูดถึงกรรมการพูดถึงประธานผมเอ๊ะใครประธานนี่แหละ
เลขาชมรม ครับ ครับมีพี่ผู้หญิงที่ท่านได้เรียกว่าเหมือนกับว่าได้รับอย่าพูดภาษาชาวบ้านว่าได้รับ
ครับ
มีนิมิตเกิดขึ้นว่า
โอ้
ให้มีนิมิตเกิดขึ้นเรื่องนี้ว่าให้รวมตัวกันเป็นชมรมชาวพุทธเราหรือคนที่เป็นคนดีมารวมตัวกันเพื่อจะทำงานนี้ขึ้นมา
ข่าวว่าได้ข่าวผมฟังมาก่อนรอบนอกนะครับท่านผู้ชมว่าก่อนจะเข้ารายการท่านประธานชมรมเนี่ยเจอปาฏิหาริย์อะไรเต็มไปหมดเลย
ครับ ถูกต้อง
ถึงรวบรวมเป็นชมรมนี้ขึ้นมา
ใช่คือท่านตอนแรกท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันมีใครเชื่อหรือเปล่าแต่ก็ว่าไปพูดไปนั่นเนี่ยมันไม่เกิดผลสักทีหนึ่งท่านก็เดือดร้อน ก็เหมือนกับว่างั้นนะคือเราไม่อยากจะพูดให้ละลาบละล้วงในบางครั้งท่านอาจจะบอกว่าพูดเกินเหตุหรือเปล่าแต่ว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะว่า
แต่รายการผ่าโลกปาฏิหาริย์เราจะเจาะเรื่องปาฏิหาริย์ไสยศาสตร์ความเชื่อลึกลับ
ครับ อย่างนั้นเหรอ
ผมอยากจะเชิญประท่านมาได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวผมไปนัดกับท่านไว้เทปต่อไป
ได้
จะได้ไปปรึกษาว่าท่านจะมาออกรายการได้ไงขึ้นมา
เพราะตรงนี้ท่านผู้ชมชอบเรื่องความปาฏิหาริย์อยู่แล้ว
อย่างนั้นเหรอเอาได้กันเดี๋ยวผมจะไปเรียนท่านประธานชมรมให้
ครับผมเรียนเชิญด้วยอีกทีนะครับ
นะ ได้เลยยินดีเลยยินดีเลยครับ
ฝากเลยนะครับตอนนี้
ครับ
หมดท้ายรายการแล้วครับ
ครับผม
ฝากท่านผู้ชมนิดนึงนะครับปลุกใจหน่อยปลุกใจขอเชิญท่าน
ครับ ก็ ท่านผู้ชมที่เคารพบ้านเมืองเราตอนเนี้ยประเทศไทยไม่ใช่เพราะประเทศไทยทั่วโลกเกิดเหตุเพศภัยเกิดสึนามิเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเกิดสงครามการเข่นฆ่ากันใกล้บ้านเราก็มีเหตุแม้แต่บ้านเราเองมีการแบ่งสีแบ่งนั่นมีการลบลาฆ่าฟันกันมีการกล่าวหาในทางที่ชั่วร้ายเลวทรามผู้คนร้องไห้น้ำตานองหน้า วันนี้เราไม่นึกถึงหาทางออกที่ไหนเราได้มองเห็นแล้วว่าโดยเฉพาะชาวพุทธเราเนี่ยบอกว่าเมตตาธรรมควรจะให้อโหสิกรรมต่อกันแต่ส่วนหนึ่งความเป็นชาติบ้านเมืองต้องมีความเข้มแข็งต้องมีความกล้าหาญชาญชัยเราจึงรวมตัวกันในฐานะชาวพุทธ ผู้รักศรัทธาในชาตินี้ รักชาติบ้านเมืองเป็นมรดกที่บรรพชนสร้างไว้เราคือทายาทผู้สืบชาติบ้านเมืองนี้ไว้เราจะรับช่วงชาติบ้านเมืองนี้ได้ เราจะต้องระลึกนึกถึงบรรพชนที่เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถยิ่งใหญ่ อยากเชิญชวนทุกท่านมามีส่วนร่วมกับการหล่อพระรูปในครั้งนี้เราคิดว่าจะเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้คนในประเทศของเราได้อยู่เย็นเป็นสุขกันเทพเทวดาทั้งหลายที่รักษา ประเทศนี้อยู่จะได้มองเห็นว่าคนไทยนั้นกตัญญูรู้คุณและวันหนึ่งเราหวังว่าความสงบสุขจะกลับมานี่คือ ผมอยากฝากไว้ตรงนี้กับรายการของท่านอาจารย์ธาดาครับ
ครับผมขอบคุณนะครับพี่พระรสและพี่ดลวัฒน์มากนะครับและขอบคุณนะครับกลุ่มชมรมประชาชนคนชาวพุทธผู้รักผืนแผ่นดินไทยทุกคนนะครับและก็กลุ่มของอาจารย์เล็กสุริยเทพชื่อชมรมพุทธเทวธรรมนะครับที่วันนี้ได้เผยแพร่สิ่งดีๆนะครับเกี่ยวกับความนะครับและอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับหนังสือพลังเทวะวางแผงแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเรียนเชิญท่านประธานมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะรายการเราเน้นเรื่องปาฏิหาริย์
ได้ครับยินดีเลยฮะ
นะครับเราสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ 1900 222 069 อาจารย์นีสุริยเทพเกี่ยวกับนะครับเลขมงคลนะครับอย่าลืมนะ1900 222 069 ช่วงนี้สายจะไหม้นิดนึงโทรติดนะครับขอมีความอดทนแล้วก็พบกับผมใหม่นะครับในผ่าโลกปาฏิหาริย์ในวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์นะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่พรสและพี่ดลวัฒน์อีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันครั้งหน้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เทพยากรณ์ แม่นยำทุกคำทำนาย ดวงการงาน การเงิน ความรัก พยากรณ์สดกับทีมงานชั้นครู ติดต่อได้ที่หมายเลข 1900 222 278 1900 222 069 ออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง